วันนี้ตลาดหุ้นก็ปิดนะฮะ ก็เลยหยิบสมุดที่เคยจดมานะครับ มาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะ เป็นเรื่อง mindset นะครับ ของอาจารย์เชนะฮะ อาจารย์เชใครก็รู้จักเนาะ ผมชอบมากเลย ผมก็เลยจดไว้นะครับ ก็คือเขาบอกว่า ข้อผิดพลาดจากการซื้อนั้นเห็นได้ชัด แต่ข้อผิดพลาดจากการถือมักจะซ่อนอยู่ในคราบของความอดทน อืม คือมันมันโดนใจนะ ลองถามตัวเองว่าเราจะซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคานี้อีกครั้งหรือไม่ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราขายหุ้นตัวนี้ทิ้งใช่ไหม แล้วเราก็กล้าที่จะซื้อตอนนี้อีกครั้งหรือเปล่านะครับ หากถ้าเราตอบว่าไม่ แล้วเราจะถือตัวนี้ไปต่อเพื่ออะไร อืม เราถูกฝึกให้เก่งในเรื่องหาจังหวะเข้าซื้อ กำไรที่เคยได้ทำให้รู้สึกว่ารู้สึกผูกพันกับหุ้นตัวนั้น พอร์ตการลงทุนของเราจึงกลายเป็นอนุสรณ์แห่งการตัดสินใจในอดีต มากกว่าสะท้อนความเชื่อมั่นที่เรามีในปัจจุบัน อืม ตอบคำถามให้หนักแน่นมากพอทำไมถึงถือ ไม่งั้นการถือโดยไร้เหตุผลจะเป็นศัตรูตัวร้ายที่กัดกร่อนพอร์ตไปเรื่อยๆ ก็การซื้อหุ้นและถือก็ buy and hold เนาะ ก็ถ้าเราจะถือเราก็ต้องมีเหตุผลมากพอครับ หมายความว่าอย่างนั้น การถือหุ้นเพราะความเคยชิน ความสบายใจ หรือความรู้สึกผูกพัน ถือเป็นข้อผิดพลาดที่แม้นักลงทุนมากประสบการณ์ยังขาดทุนแบบไม่รู้ตัวมานักต่อนัก อ่าฮะ นี่คิดถึงป้า ป้าเคลลี่วูดเลยใช่ไหม เออ การถือหุ้นตัวหนึ่งโดยไร้เหตุผล เราต้องจ่ายค่าเสียเวลาและโอกาสให้มันเสมอ นักลงทุนที่อยู่รอดในระยะยาวไม่ใช่คนเลือกหุ้นชนะทุกตัว แต่ตอบได้เสมอว่าทำไมถึงถือและทำไมถึงไม่ถือ อืม ก็ประมาณนี้วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ ก็วันหยุดเนาะ ก็อ่านทบทวนที่เราเคยจดไว้นะครับ พวกเรโชต่างๆ อะไรนี้ทำไมไปทรง mindset นะครับ ไว้เตือนสติตัวเองนะครับ ก็เพราะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ย สิ่งที่เราต้องพบเจอนะครับ คือความคิดเราเปลี่ยนตลอดเนาะ แล้วก็เจอสภาพตลาดที่มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ มันทำให้เราจะลืมเหตุผลครั้งแรกที่เราซื้อ หรือว่าเหตุผลที่เราต้องถือนะครับ ก็ผมก็จะอ่านเตือนใจแบบเนี้ยเป็นประจำนะ สัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อจะได้ตัวเองจะได้จำได้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่ เอ่อ สมาธิสั้นเนาะ จำอะไรไม่ค่อยได้อย่างที่เล่าให้ฟัง จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยต้องอ่านย้ำๆแบบนี้แหละ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ ก็ทำการบ้าน จันทร์ถึงศุกร์ก็ค่อยลุยกันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ